ตัวเองเนี่ยเป็นคนกรุงเทพแต่คุณพ่อเป็นคนต่างจังหวัดนครนายกก็ญาติๆก็คือเหมือนกับ มาจากเมืองจีนนะฮะแล้วก็คุณพ่อนี่คือทำไร่ทำนา
นี่ก็ญาติอยู่นครนายก
ใช่ครับเป็นจีนเอ่อโอเอ่อโอแซ่แท้ เอ่อโอตาตึงหวยติ๊กเกีย
โอ้ พี่เกีย可以啦
ติ๊กเกียเออ好吧 <laughs> ครับแล้วก็เออหลังหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เคยคิดว่า ทำไร่ทำนาไม่ไหวแล้วเอาผันตัวมาอยู่กรุงเทพ มาเอ่อเปิดร้าน ตัดเสื้อตัดกางเกง ส่วนใหญ่เสื้อผ้ากางเกงพวกผมน่ะคุณพ่อเป็นคนตัดให้ เป็นคนตัดให้เพราะฉะนั้นนะคือเราก็จะชอบเรื่องการแต่งกายอะไรพวกนี้ฮะอืมเด็กๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยฮะปกติคนจีนเนี่ยไม่สนับสนุนการร้องเพลงไม่ชอบเลยเต้นกินรำกิน ฮะ ไม่ชอบอะคือญาติๆเนี่ยเห็นเราร้องเพลงร้องเพลงทำไมทำไมไม่ไปเออเรียนหนังสือให้มันเก่งๆฮะเพราะบางทีอะความสามารถในเราในการเรียนอะบางทีเราก็ไม่ถึง ฮะแต่ว่าเอ่อคุณพ่อเนี่ยคือสนับสนุนว่าเรียนด้วยต้องร้องเพลงด้วยนะครับเราก็พยายามฝึกฝนว่าโรงเรียนที่ไหนที่ดีๆนะครับเราจะไปตรงนั้นแล้วเราก็ตั้งใจว่าจะสอบโรงเรียนเทพศิรินทร์ แล้วก็เข้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ได้ ซึ่งคนแข่งขันเยอะมากนะครับแล้วหลังจากนั้นบอกโอเคผม สอบได้แล้วนะครับผมขอร้องเพลงตามสบายเลยพอตามสบายเสร็จปุ๊บเนี่ยได้ทางคุณพ่อ ไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ไปงานวัดไปนู่นไปนี่เขียนชื่อผมอะขึ้นไปบนเวทีเขียนขึ้นไปร้องเพลงหน่อยประกวดมาได้ขันน้ำมาได้ท็อฟฟี่ <laughs> ฮะอืมคือจริงๆ คิดว่าเป็นคนโชคดี นะถูกเปิดโอกาสเอ่อให้ ให้ได้ทำอะไรก็ได้ที่เป็นของตัวเองแต่ว่าในตัวเองเนี่ยเราก็รู้ด้วยว่าจุดมุ่งหมายปลายทางอะเราควรจะทำอะไรบ้างหนึ่งเรียนเป็นหลักสองร้องเพลงเนี่ยเราขอเป็นรองก่อนแต่เราก็ชอบนะนะแล้วก็ปกติตอนเด็กๆเนี่ยเราร้องเพลงให้กับผู้ใหญ่ฟัง ตอนโตพอเรารู้สึกว่าเราได้ร้องเพลงผู้ใหญ่มีความสุขมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนั่นเนี่ยก่อนจะฟังเรื่องต่อไปมาฟังเพลงนี้กันก่อน